แนะนำบ่ให้เอาไว้แบบนี้นะมีดนะมนเด้อ
สบายดียามแลงพี่น้อง พากันทำความสะอาดข้างเฮือนข้างซาน มันหกพี่น้อง ป่ามันสำปะหลังมันยื่นเข้ามาทางสวนเขา มันอันเก่าเขา มันอันต้นมันเศษเรือนเก่าแล้วพี่น้อง โอ้ย ให้มันแปลน ตากออกกำลังกายพอใหญ่เพชรเอ้ย เบิ่งนะต้นอันนี้ขอขยายแล้วนี่ ต้นกระเดา เงนเงนมองดูต้นกระโดนอ่ะต้นกระโดนบ่แม่นต้นกระเดา อยากต้นพ้นให้ตายซ้ำสาม เนาะพี่น้องพ่อใหญ่เพชร อยากตายบ่ซ้ำสามเจ้านั้น <laughs> อิ้วกูอยากหัวเลยเนาะยันว่าอยากตาย เดี๋ยวข้าจัดให้ถ้าเองอยากตาย <laughs> เอาละบาดนี้ก็เข้าเรื่องเข้าเล่าเนาะ ก็สิขอเว้าอันนี้ให้ฮะเว้าหาอีกันกะลิใส่ฮัทเอออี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 กะลิใส่ฮัท <laughs> มึงเป็นได้มึงเห็นโฉนดแล้วมึงตื่นตาตื่นใจหรือบ่เหรอ มึงอยากเห็นยังอีกบาดนี้ฮะอยากเห็นยัง ฮะ โอ้อยากเห็นข้างหลังบ่อยากเห็นข้างหลัง กูให้มึงเบิ่งดอกข้างหลังนั่นอืม มึงเข้าใจบ่โฉนดที่ดินนั่นมันเป็นสื่อรายสื่อคนต่อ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 กันมารายสุดท้ายก็คือผู้นั้นเป็นเจ้าของ กูสิบอกไว้ให้ซะ อีหนามาอีหนาด้าน กูให้มึงเบิ่งซะนะก็เป็นบุญหัวมึงหลายแล้วเด้อ เออเป็นบุญเบ้าหน้าเบ้าตาของพวกมึงกันหลายแล้ว กูสิบอกไว้ให้ซะ เออ โฉนดถ้ามันบ่เป็นของสื่อของผัวกูมันสิเอามาถือได้บ่อีสันดาน อืม เออ หนังหนาอยากเบิ่งข้างหลังอีกเบิ่งเป็นอยู่ติฮะอีเล่าตาขาวอีเล่าตาแตก อืมอีนาบ่มีแผ่นดินกบหัวมึงนั่นแม้แต่มึงตายบ่มีแผ่นดินสิกบหนามึงนั่น อืม มีปัญญาอยู่บ่มึงนั่น หนาบ่มีแผ่นดินนะยังอยากมาหาเบิ่งแผ่นดินคนอื่นเขาอยู่ เฮ้ย โอ้ยอัน ให้เบิ่งอันนั้นอยากเบิ่งอันนี้ให้เบิ่งอันนี้อยากเบิ่งอันนั้น เออกูขอเบิ่งแน่เส้นม้อยสามเส้นมึงนั่นมีให้กูเบิ่งบ่ เออที่กูจะขอเบิ่งมึงได้บาทนี่ กูขอเบิ่งแน่เส้นม้อยสามเส้นมึงนั่นอีห่า อืม มีแต่คำเบ้าแล้วอีพวกม้าขี่เฮือนทั้งหลายนี่ เออเป็นบุญตาคนเหงาสู้ทั้งหลายเลยละกูให้เบิ่งนั่น นะ เออ เอออยากเบิ่งอันนั้นอยากเบิ่งอันนี้บอกกูขอเบิ่งแน่อันปลายแตดน้องในสู้นั่น อืม กูเลยเงินสุราย มีละบ่เว้าขึ้นนี่มีสำนั่นมีทอนั่นโอ้ย ก็มีทอนั่นนะมามาให้ผู้เบิ่งให้สู้อิจฉากูตายอยู่นี่ฮัน เออ มีทอนั่นก็มีให้เบิ่งเด้อไผสิคือสูนะมีลายบ่เห็นน่ะ ไผจะเสือนังหนาสูบ่มีไผเห็นน้ำสูน่ะ บ่สูน่ะมีหยังสูนั่น ฮะ โอ้ย หนังหนาเด้มีแต่หนังหนาอันเหี่ยวเหี่ยวเท่าๆ เออ เอาให้เบิ่งนั้นเป็นบุญตาสุรายแล้วกูให้สูเบิ่งนั่นกูเห็นสุมาโนมาหลายปีแล้วเออถามหาโฉนดที่ดินกูนี่ อืม พอกูให้เบิ่งแล้วอ่ะดูแข็งแรงสิแม่นกูให้มึงเบิ่งมึงก็สิเบิ่งเป็นอยู่บ่อีกะลีจุย บ่อีจุย หาอีสัตว์ประเสริฐหืม กูถามมึงแน่อีสัตว์ประเสริฐ แม่นกูให้มึงเบิ่งมึงเบิ่งเป็นอยู่ตีมึงมีอยู่ตีมึงเคยมีอยู่ตีโฉนดที่ดินประเทศไทยนะมึงมีอยู่ตี ฮะหรือว่าม้าขี่เฮือนมึงบอกมาบ่ เออไปเตรียมกันมาเลยตีสงสัยม้าขี่เฮือนทั้งอันทั้งไอ้พวกอัน ประเภทเดียวกันอยู่น้ำกันหั่นแหละเนาะ เออต้องให้ดูข้างหลังด้วยจะได้รู้ว่าเป็นชื่อผัวมันหรือเปล่าเออถ้ามันแน่จริงเรื่องอะไร เออก็ต้องซื้อผัวกูอยู่แล้วนะช่วยอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว เออผู้ใดสิไปเอาสื่อคนอื่นมาถือขอบครอง อีน่ามา กูให้มึงเบิ่งซะนะกับบุญหัวโคตรแม่สุรายอะไรเด้อ บอกไว้ให้ซะ อืม เอาเวลาของซูน่ะไปขายหีเน่าๆของซูน่ะมาซื้อ นี่มีปัญญากับมาซื้อเอานี่เห็นบ่ดิเบิ่งแม่บักกว้างๆหนึ่งนี่ เบิ่งนี่ขนาดข้างบ้านนะเนี่ย โอ้ย เออ ตายแหละ สุกได้จะได้มาสู่เท่าอยู่บ้านเจ้าของนะ นี่ พูดนะมากล้วยกวนนะบ่อึดกินเต็มอยู่ทั้งหน้าบ้านอีกทั้งหลังบ้านอีกกูยังบ่อยากเลยนี่กูเห็นแล้วกูก็ยังอิ่มนี่มากล้วยนี่ เออ ยังไม่ได้อยากเลยเออ นะ ตายแล้ว ขึ้นมาได้จังได้ อืม มโนกันจะโดนอะไรบักกูเอามาฟาดหนาว่าไปแนวใหม่โอ้ยแสดงว่าพวกมึงเนี่ยมันเลื่อนมันไหลตัวนี้อีพวกปลาไหลอันเสียบหัวควยเสนาสู้หัน อืม พวกมึงนะต้องเอาหัวควยเสียบเสนาสู้เสียบเสนาตาสู้สู้จังหุจัก มักร้ายไอ้พวกควยๆเหม็นๆขาวๆนี่ ว่าแต่เรื่องต่ำๆสภากันด่ากู อืม ว่าเลยเรื่องไก่อันไต่ไต่งามแขงงามขาถ้าเว้าขึ้นมา อืม นังหนากะลีอย่างมึงนะเอาปัญญาให้รอดก่อนเถอะ อืม หาแผ่นดินสิกบหนายังบ่มีอีจุ้ย อ่า ปัญญาได้แค่นั้นเหรอมีปัญญาด่ากูแค่นั้นเหรอ เออ โอ้อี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 เตี้ยตื่นตดอันอีเพียงก่ออีเตี้ยตื่นตดนะอีศูนย์ศูนย์เจ็ดบ่ กูขอเว้าถึงมึงแน่เถอะอีอีม้าตื่นตดมึงนะ เอออีเถ่าม้าตื่นตด เออ เตี้ยเด้สมคามคอเดียว เออ เตี้ยคักเตี้ยแน่ปานนั้นยังมีหนามาด่าน้องกูว่าอีแขะอีเคอะมึงบ่เบิ่งเงาหน้ามึงเลยมึงด่าอีอ้นนั่น มึงเบิ่งหน้ามึงด่าน้องกูนะ เออ มึงเบิ่งแน่แต่แต่มึงมามึงก็ปกหน้าปกตา เออ บ่เห็นกล้าแสดงโตโอ้ยทำเป็นเก่งมาเยือนฮอดประเทศลาวคุยกูสิฆ่า นั่นแล้วเก่ง เก่งคือบ่ไปหากูแล้วลูกทั้งลูกอะกูก็อยู่ลาวเหมือนกันตอนนั้นน่ะ อืม ทำเป็นหัวโจกติอันหัวหน้าศูนย์ศูนย์เจ็ดกูจะฆ่าหัวหน้านั่งหน้าแบบนั้นยกให้เป็นหัวหน้าเออ ขี้ข้าศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่คืออยู่ อืม หัวหน้าศูนย์ศูนย์เจ็ดว่าซานพ่อแม่พี่น้องเอออีขี้ข้าอืม อีมารับไส้พวกมึงนั่น อืมอีขี้ข้า อืม เบิ่งนะรูปภาพมึงรุดออกมาแต่ละรูปมาอุบาท เออยืนสูบบุหรี่ยืนแดกเบียร์ออกถ่ายรูปออกโซเชียลใส่แต่กางเกงในบ่เบิ่งหุ่นนางหนามึงถ้าหุ่นแบบนางแบบกูบ่ว่าดอกกันใส่แบบนั้นก็ได้ หุ่นเด้มาตื่นตด อืม นี่เราเขาเอิ้นนะคนเตี้ยมันจองหองตัวพี่น้องค่ะ อืม เตี้ยคักเตี้ยแน่ เออ ทำเป็นว่าหัวหน้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเป็นไงบ้างทุยยกย่องกันเข้าไปยกย่องกันเข้าไปกูสิหัก อืม กูให้สุเบิงซ้ำนั่นแหละเป็นบุญตาโคตรแม่สุหลายว่าซั่นซะ อืม ถ้าบ่าลูกกูใส่ทองงั้นมันใส่สร้อยทองปลอมแบบซั่นจะปลอมหรือแท้มึงมีปัญญาซื้อมึงก็ซื้อใส่ ของปลอมเขาก็บริหารเป็นคนบ่ให้ใส่ได้ล่ะ เออ กูมีเงินซื้อของปลอมกูก็ใส่พวกมึงมีของแท้สู้ก็ใส่ จะมาเดือดร้อนทำไมครอบครัวกู เอออย่างน้อยก็ทำให้พวกมึงอิจฉาได้ก็แล้วกัน <laughs> กูอยากหัวเด้นะกูอยากหัวเด้ถึงกูจะใส่ของปลอมพวกมึงก็ยังเอาไปพูดให้เป็นคอนเทนต์เออ พ่อ ฟาดทั้งหน้าเลยฟาดลวดไปนะเออ นั่นแหละ เออแบบนั้นแหละ เออ ฟันแห้งๆฟันอีกเออเอาหน้ามันยับเลยเออ นั่นแหละมึงมาใกล้ๆมึงสิใกล้ปกันกูจะเอามีดฟันปากพวกมึงนะ เออปากหมากันนัก เออ พากันปากหมากันนี่นักมาใกล้ๆระดับแรกกูจะเอาแขวอีเหี้ยจุ้ยเนี่ยออกก่อนหมู่เลย เออ สรรหาว่าแต่หันไอ้อีพวกเสือกับเสือเสือ
ถอยออกน้ำเลือดตากล้องมา <laughs> เดี๋ยวมันหลุด
บ่ไอ้บ่มีรุดรุ่นนะ อืม นะ มากล้วยมีปัญญาซื้อแดกบ่ได้Eจุ๊ยมึงนั่นบอกอีสัตว์ประเสริฐ อีบริสุทธิ์ดวงหีประเสริฐหีประเสริฐลายอีหีน้องใน อืมอีกะลีไส้หาด ขายหีบ่ได้ละมึงนั่นเดือดร้อนละบัดนี้ อืมไผละสิเลี้ยงซอยมึงลูกมึงนั่นลูกหัวดำหัวดอนมึงนั่น ไผมันสิเลี้ยงซอยมึง อืม เอาหีแลกเอาเลี้ยงลูกก็ได้อีคุ้ยมึงเอ้ย อืม มึงเบิ่งพื้นที่เฮือนกูแน่นี่ เบิ่ง มีหอนไม้จะหน่อยนี่ก้อนไม้ขึ้นมานี่ก็ซ้ำสิกินนี่ เออ นะ ปากสนตีนอืม ก่อน คนมากวง เออ บ่มีปัญญาเลยหุบปากหุบปากซะ หุบปากซะ ถ้าไม่มีปัญญาก็หุบปากซะนี่นี่นี่มากินตีนกูนี่ อ่ามาแดกเอาสนตีนกูนี่
เฮ็ดมาทำนี่
อืม
ตัดผมปวดแขน
อืม สำนั่นแหละ อืม ทำเป็นอยากถามเบิ่งโฉนดที่ดินหนังหนาไปมึงนะฮู้จักอยู่ติ ฮะฮู้อยู่บ่หนังหนาไปมึงนะ เบิ่งเป็นอยู่บ่ อีหนังหนาบ่มีแผ่นดินกบหนาแม่นมึงตายสังขารมึงนั่น เออ บอกให้กูอันถ้ามึงแน่มึงก็บินมาสิมึงหันแน่มึงบินมานั่นกูสิเหยียบหนามึงถึงที่เลย เออมึงไม่ต้องมาบอกกูดอก เออ ถ้ามึงแน่นะมึงหันบินมาถ้าพวกมึงแน่นั่นบินมาบุตทุกโตนั่น เออนี่กูสิไปขึ้นศาลอยู่มืออื่นมือฮื้อนี่รีบมาเด้อรีบมา อืมเก่งกันนักเชียร์กันดีนักไอ้พวกวงน้องในนี่ อืม สีจนหีน้องในพวกเราสู้สี อืมสีจนฝรั่งบลับหีสุนั่นกูว่าหล่อนไรเถอะ อุบาท อืม หีก็มีแต่หีอุบาท อืม เป็นอะไรล่ะ ทำเป็นจากเบิ่งข้างหน้าข้างหลังกูให้มึงเบิ่งข้างหน้าก็บุญโคตรแมงหลายแล้ว บอกว่าให้ซะ บุญน้ำนานบุญนั่นน้ำแบนพอมึงสีมึงออกมามามาแบบมึงนั่น Eจุ๊ยเอ้ย ทุย ให้กูเบิ่งหน่อยเด้อ ให้กูเบิ่งแน่ม้อยสามเซนมึงนั่น ขอเบิ่งของกูขอเบิ่งอันนั้นขอเบิ่งอันนี้ เออกูขอเบิ่งแน่ม้อยสามเซนมึงนะมาให้กูเบิ่งแน่ อีนามา อืม อีนาทนตีน พอแม่มันคือสีเย็นสีกันกับม้าน้ำแบนม้าผสมกับมึงออกมามันเลยเป็นม้าม้าแบบน่ะ อืมลูกอีกะลีอืมมึงนั่น โอเคแหละกูไม่อยากว่าอะไรนี่ นี่มากินสนตีนกูนี่นี่มาถ้าอยากนั่น